ดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนมิถุนายน ปี 2564 นะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เป็นของคนราศีกุมค่ะ ชาวกุมก็คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ นะคะ จนถึงวันที่ 14 มีนาคม แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนานะคะ อยู่ในราศีกุม ตามเกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นเข้าสู่การทำนายกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมาพบกับรูปแบบของการนำเสนอคือเห็นหน้าไพ่เต็มๆนะคะ ไม่ได้เจอหน้าอ้อสักเท่าไหร่นะช่วงหลังๆค่อนข้างยุ่งนะคะเรามาดูกันค่ะ ของชาวกุมลัคนากุมเป็นชาวธาตุลมนะคะ ที่ไม่ชอบความหงุมหงิม ความน่ารำคาญ ความจุกจิก ไม่ใช่ nature ของคนราศีกุมเนาะราศีกุมเนี่ยจะชัดเจนมาก ตรงไปตรงมานะคะ โดยนิสัยจะเป็นแนวนี้ เรามาเริ่มต้นกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ สับไพ่นิดนึง ขอบคุณแฟนๆนะคะ ทุกคนนะคะ แฟนคลับทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมมาติดตาม เดี๋ยว จริงๆ อีกไม่กี่วันเนาะก็จะครบ 3 ปีเต็มแล้วของ channel นี้นะคะ อีก 2 วัน 3 วันนี้แหละนะคะ ก็ครบรอบนะคะ 3 ปีเต็มของการ มาเป็นยูทูบเบอร์ด้านโหราศาสตร์นะคะ ได้รับการตอบรับดีมากมายเลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ มาดูกันจ้ะ ใบแรกของคุณนะคะ เป็นไพ่ The Devil ใครมากวนใจคุณเนี่ยนะคะ ทุกในเรื่องของความรักอยู่ไหม Nine of Cups นะคะ Nine of Swords ไพ่ The Sun มาแล้วนะคะ ดีจ้ะ8ถ้วยนะคะ6ดาบ ไพ่10เหรียญ8ไม้เท้า นะคะ Nine of Wands อัศวินไม้เท้าและเอาคำของคุณ ว้าว เป็นไพ่ Page of Wands นะคะ ยินดีด้วยจุดพลุฉลองกับการหลุดพ้นกับวิบากกรรมครั้งใหญ่ที่สุดของชีวิตของคนราศีกุมเลยก็ว่าได้นะคะไพ่ The Devil อยู่ตรงกลาง เจอเจ้ากรรมนายเวรใหญ่มากมาขวางทางความร่ำรวยความเจริญเนาะชีวิตของคุณอยู่ในตกหลุมดำแห่งความคิดนะคะ The Devil คือความเป็นปีศาจความชั่วร้ายอะไรก็แล้วแต่ที่มันดึงให้คุณดิ่งลงไปนะคะ โดนฉุดลั้งลงไปนะคะ ชีวิตมีแต่ปัญหาอุปสรรควุ่นวายไปหมดนะคะ จนหมดหนทางที่จะแก้ไขคุณอาจจะเคยเจอแบบนั้น ปัญหาเกิดจากใครส่วนใหญ่เจ้ากรรมนายเวรของคุณจะมาในรูปแบบของคู่รักนะคะ คนที่เหมือนทำดีกับคุณแต่สุดท้ายเนี่ยเปิดเผยตัวตนออกมาคือเป็นลักษณะของการหักหลังนะคะไพ่ The Devil เกี่ยวกับการฉ้อโกง เกี่ยวกับการใส่ร้ายป้ายสี เกี่ยวกับความเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่มีแต่ความอาฆาตความเครียดแค้น หรือว่าตัวคุณเนี่ยนะคะอาจจะมีโมโหโทสะการยึดติดกับอะไรบางเรื่อง ที่ปล่อยวางไม่ได้กลายเป็นว่าชีวิตของคุณมันก็เลยหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนานมากเกินไปนะคะ ของคนราศีกุมลัคนากุมนะคะไพ่8ถ้วยเป็นการหันหลังจากสิ่งเก่าๆเรื่องราวเดิมๆหัวใจของคุณมันบอบช้ำมากนะคะไพ่ The Devil กับ8ถ้วยมีเกี่ยวกับคนในอดีตคนที่คุณเคยไว้ใจเขามาทำร้ายหัวใจของคุณแบบแตกสลายเนาะไม่มีชิ้นดีเลยไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบงานแบบเพื่อนแบบคู่รักนะคะ The Devil นะคะคุณโดนหักหลังครั้งใหญ่มากนะคะจากคนที่คุณไว้ใจมากๆนะคะเขาเดินหันหลังให้กับคุณแล้วสิ่งที่ทิ้งเอาไว้นะคะรอยแผลเป็นความบอบช้ำนะคะความสาหัสทางจิตใจทำให้คนราศีกุมลัคนากุมนะคะขาดความเชื่อมั่นเกิดความกลัวเกิดความระแวงขึ้นมานะคะแล้ว The Devil กับไพ่8ถ้วยแบบนี้นะคะอย่างที่บอกว่าความเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตเราอาจจะเคยไปทำเขาไว้นะคะถึงจุดหนึ่งนะคะคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไขหรือชดใช้กันไปนะคะขอให้คุณมองโลกในแง่บวก ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาแล้วไม่มีอุปสรรคในชีวิตไม่มีใครที่ไม่เจอเรื่องราวที่มันได้ดั่งใจหรอกจริงๆทุกคนแบบเผชิญกับปัญหาทั้งนั้นอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้กับมันยังไงดีกว่านะอันนี้มันเป็นความทรงจำที่ไม่สวยงามเลยสำหรับคนราศีกุมลัคนากุมแผลในใจมันยังค้างอยู่เลยนะคะเป็นแผลเป็นครั้งใหญ่มากนะคะแต่มองในมุมนึงนะคะความเป็นไพ่เดอะซันแสงสว่างของพระอาทิตย์เกิดขึ้นแล้วการเปิดใจมองสิ่งใหม่ๆนะคะด้วยความคิดบวกการมีพลังพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะด้วยความสุขด้วยความสมหวังหรือว่ารางวัลชีวิตของคุณหลังจากที่เผชิญกับมรสุมนะคะ เจอความ ยุ่งยากความสาหัสแทบจะตายทั้งเป็นมันกำลังจะสลายหายไปแล้วสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับต่อจากนี้คือกัลยาณมิตรคนใหม่ๆที่เข้ามามอบความสัมพันธ์ที่ดีมามอบของขวัญให้กับชีวิตของคุณนะคะหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณนะคะต่อจากนี้มีแต่พลังมีแต่แรงบันดาลใจมีแต่ว่าการตื่นรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะคะเพราะนั้นเปิดรับความมั่งคั่งความร่ำรวยได้เลยของคนราศีกุมลัคนากุมเรื่องราวร้ายๆปัญหาต่างๆกำลังจะคลี่คลายออกไปกำลังจะสลายหายไปชีวิตของคุณจะกำลังจะได้ขึ้นฝั่งละหลังจากที่ล่องลอยอยู่กลางมรสุมนะโคลงเคลงมาตลอดเวลาเจอมรสุมหลายลูกนะคะเรือตรงนี้กำลังเกยฝั่งแล้วชีวิตของคุณถึงจุดแคล้วคลาดปลอดภัยปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายกันไปนะคะแต่ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางให้อภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นปลดล็อกที่ใจตัวเองด้วยนะคะ Nine of Swords คุณเข้มแข็งมากนะคะเข้มแข็งกับการเผชิญกับสิ่งชั่วร้ายการที่มีคนทำอะไรลับหลังคุณการแบบเหมือนมีคนคุกคามทำร้ายคุณด้วยวิธีการที่มันอาจจะป่าเถื่อนโหดนะคะด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งต่อหน้าหรือลับหลังก็แล้วแต่นะคะแต่คุณเข้มแข็งมากคุณกล้าที่จะเผชิญกับมันนะคะและต่อจากนี้อย่างที่บอกว่ารางวัลของชีวิตของคุณนะคะคือความสุขคือความสมหวัง นะคะคุณจะได้อยู่ในสังคมที่ดีนะคะอะไรที่มันเป็น toxic นะคุณจะตัดออกไปโดยที่ไม่มีความรู้สึกที่ จะเสียดายอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณเป็นคนคนใหม่ที่สดใสที่มีพลังนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นด้วยเข้าสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ กิจการงานต่างๆ ก็จะราบรื่นด้วยนะคะ แล้วเข้าสู่ในเรื่องของดวงการงานบ้าง การงานของคนราศีกุมมันสะดุดติดขัด เพราะว่าโดนคนที่คุณไว้ใจมากๆหักหลังไม่มีชิ้นดี อาจจะเป็นลูกน้อง อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่ามีคนแบบไม่หวังดีกับคุณนะคะ ในเรื่องของความอิจฉาริษยาหวังดีประสงค์ร้ายก็ได้นะ ต่อหน้าคือทำดีลักษณะของการใส่หน้ากากเข้าหาคุณ แต่มีการทำอะไรลับหลังความเป็น The Devil คือความชั่วร้าย คือความแย่หรือว่าการเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์แล้วกลายเป็นความฉ้อโกงต่างๆนะคะ คุณค่อนข้างสาหัสกับคนคนนี้มากนะคะ ทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจ การงานของคุณมัน drop ไปอ่ะ มันชะลอตัวการค้าขาย การดำเนินงานไม่ว่ากิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานเนี่ยมันถูกชะลอตัวไป เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสกับความเสียใจกับคนเนี้ยที่เขาฝากแผลใจเอาไว้ให้กับคุณนะคะ หรือเรื่องราวที่มันยุ่งเหยิงมากนะคะ แต่ขอให้คุณเชื่อมั่น ทุกๆอย่างมันกำลังจะ มลายหายไปนะคะ จะเหลือไว้แต่กำลังใจ ความรู้สึกดี ความรู้สึกที่คุณรักตัวเองมากขึ้น เลือกที่จะมา protect ตัวเองมากขึ้น ในเรื่องงานหลาย ๆ ท่านนะคะ เกินเยียวยาแล้วกับการอยู่ที่เดิมๆ ทำดีแต่ไม่มีใครมองเห็น ทำดีแต่มีแต่คนเหยียบย่ำคุณนะคะ อยู่ในจุดที่ท้อนะคะ แล้วกำลังจะพายเรือขึ้นฝั่งคือการโยกย้ายไปอยู่สิ่งที่มันดีกว่า เหนื่อยกับการต่อสู้ เหนื่อยกับการต่อสู้กับคนที่ไม่จริงใจหรืออำนาจมืด หรือว่า เป็นลักษณะของความอิจฉาริษยาพวกนี้นะคะ เหนื่อยเกินพอแล้ว ต่อจากนี้นะคะ คุณจะเลือกความเป็นเส้นทางของตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น จะไม่ให้ใครมาครอบงำคุณด้วยความเชื่อ ด้วยความหลงผิด หรือว่าเส้นทางอื่นๆที่คุณไม่ถนัดนะคะ คุณลักษณะของคนโดนเบิกเนตรอะคือหูตานี่สว่างรู้ทุกอย่างละนะคะ พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้านะคะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ทำงาน ย้ายงานหรือว่าเริ่มต้นกิจการงานของตัวเองด้วยความขมักเขม้นเนาะ แข็งแรงเป็นลักษณะของ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา เพราะนั้นการงานของคนราศีกุมนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนนะคะ พอกันทีกับความรู้สึกเดิมๆยิ่งอยู่ก็ยิ่งเห็นอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ ภาพในด้านลบขึ้นมานะคะ ตอนนี้กำลังจะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองมากขึ้น Nine of Cups นะคะทำตามความรู้สึกของคุณสิ่งใดที่คุณมีความสุข คุณจะเข้าไปหาสิ่งนั้นนะคะ ผลตอบรับออกมาคือความมั่งคั่ง คือความร่ำรวย คือการมีเวลาหรือการทำงานน้อยแต่ได้มาก ผลลัพธ์ที่เยอะมากขึ้นนะคะเป็นผลตอบรับที่ดีมากเนาะ เพราะนั้นในเรื่องของการงานนะคะ อะไรที่มันเป็น toxic มากๆ สังคม การทำงานบรรยากาศทำงานที่มันแย่นะคะ คุณก็จะหันหลังให้ละพอกันทีนะคะ กับความวุ่นวาย ความน่าเบื่อหน่ายนะคะ แล้วก็ถ้าหลาย ๆ ท่านอาจจะเป็นการโยกย้ายภายในนะคะ rotate เนาะโยกย้ายภายในคือย้ายสาขานะคะ ย้ายไปอยู่จุดที่มันดีขึ้นนะคะ ย้ายสาขาอาจจะเป็นสาขาต่างจังหวัดก็ได้ที่ทำให้คุณสบายใจขึ้น แต่คุณมี passion กับการทำงานสูงมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วการงานต่อนิดนึงใครเป็นฟรีแลนซ์อิสระพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ โอ้ยดูอ่ะความเป็น The Devil คือ ไม่แฟร์เลยค่ะชีวิต ทำอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่า มันหมดความหวังมันทุกข์เหลือเกิน สิ่งที่คุณเผชิญอยู่นะคะ แต่หลาย ๆ อย่างมันเริ่มจะเบา เริ่มจะคลี่คลายแล้วนะคะ คุณอาจจะได้product ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ มาขาย เห็นช่องทางใหม่ ๆ ของการทำเงินมากขึ้น ด้านออนไลน์ การสร้างชื่อเสียง การมีตัวตนในสิ่งที่คุณพยายามอยากจะทำนะคะ หรือว่าความเป็นเมตตามหานิยม ความนิยมชมชอบจะเกิดขึ้น เพราะนั้นการงานของคนราศีกุมลัคนากุมกำลังทวงคืนบัลลังก์นะคะ กำลังจะเข้าสู่ความมั่งคั่ง หลุดพ้นออกจากวิบากกรรม หลุดพ้นออกจากสิ่งที่มันเป็น toxic นะคะ แล้วคุณจะได้พบกับชีวิตที่มันมีความหมายมากขึ้นนะคะ การมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีแต่คนรักนะคะ ใครที่คิดไม่ดีกับคนราศีกุมลัคนากุมจะพ่ายแพ้จะแพ้ภัยตัวเองไป แต่ก่อน ที่คุณจะได้พบความสำเร็จขอให้คุณเรียนรู้ที่จะให้อภัยกับทุกๆเรื่องนะคะ อย่าผูกใจเจ็บ อย่ามีความเครียดแค้น ไม่งั้นมันไม่จบไม่สิ้นกันไป ขอให้คุณปล่อยวาง เพราะว่าชีวิตของคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่มันเป็นของขวัญล้ำค่าจากจักรวาลจากพระเจ้านะคะ และที่สำคัญคุณจะเข้มแข็งมากขึ้น จากคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ อะไรก็ได้จะกลายเป็นคนที่เกรี้ยวกราดมากนะคะดุเพื่อ protect ตัวเองไม่ให้ใครมาทำร้ายเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ แต่เนื้อแท้คุณเป็นคนใจดีมากนะคะเนาะไม่เป็นไรค่ะ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรารอดจากความโหดร้าย รอดจากความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งปวงคุณสามารถทำได้ แต่คุณอย่าขาดความมีคุณธรรม คุณ ภายในภายนอกคุณอาจจะแข็งแกร่งดุดันมากๆ แต่ภายในนะคะ ขอให้เต็มไปด้วยความอ่อนโยนนะคะ หรือความเห็นอกเห็นใจ ความมีคุณธรรมนะคะ อย่าหลงผิด อย่าทำอะไรที่ผิดศีลธรรมเนาะส่วนใครนะคะ ที่ลงทุนธุรกิจนะคะมันโดนหุ้นส่วนโกงหรือเปล่านะคะไพ่ The Devil กับไพ่8ถ้วย คือคนที่คุณไว้ใจมากๆแหละนะคะ ปัญหามันมาแล้วคุณพยายามแก้ไขอยู่ หลาย ๆ เรื่องมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ขอให้คุณตั้งสติรับมือให้ดีนะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ คนราศีกุมลัคนากุมค่ะ ในส่วนของ part การเงิน เต็มเต็มค่ะ The Devil โดนหลอกมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย มาในเชิงของชู้สาวด้วยนะคะ เจ้ากรรมนายเวร ใหญ่มากมาในรูปแบบของคู่รัก มาในรูปแบบของคนที่ไว้ใจ มาในรูปแบบของคนที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่สุดท้ายเป็นไงคะ เหมือนเอาไฟมาเผาหัวใจเรานะคะ สูญเสียอะไรหลาย ๆ อย่าง รวมไปถึงในเรื่องของทรัพย์สินนะคะ The Devil คือการพยายามมาผูกมัดด้วยวิธีการที่ผิดมาก ผิดมหันต์ผิดร้ายแรงสุด ๆ นะคะ The Devil คือการหลอกลวง การสวมหน้ากาก การสวมเขาชุดใหญ่ให้กับคนราศีกุมเลย อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเข็ดกับการไว้ใจคนนะคะ เกิดจากความเมตตา เกิดจากความใจดีมากจนเกินไปนะคะ สุดท้ายนะคะ ผลลัพธ์ของการออกมาคือคำตอบคือเป็น The Devil นะคะ สิ่งชั่วร้ายต่างๆ เข้ามาสอนคุณนะคะ สอนให้คุณแข็งแกร่งขึ้น สอนให้คุณหัดมีสติมากขึ้น อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำร้ายคุณคือคนที่ใกล้ตัวที่สุด กับคนที่คุณเคยให้การช่วยเหลือหรือไว้ใจสุดๆนะคะไพ่8ถ้วยนะคะ เหลือแต่ความทรงจำที่ไม่สวยงามเลย ในเรื่องของการเงินคือโดนโกง โดนหลอก หรือมีคนพยายามเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ จากคุณนะคะ ก็คือไม่หวังดี คุณหลุดพ้นแล้วนะคะ ต่อจากนี้อะไรที่มันเป็นคดีความนะคะมันอาจจะยืดเยื้อหน่อย นานหลายเดือนหน่อย แต่สุดท้ายคุณชนะค่ะ คุณจะไม่ได้เสียเงินตรงนั้นนะคะ แต่อาจจะเสียเงินในลักษณะของการจ้างทนายความก็ได้ไพ่10เหรียญยังคงตั้งมั่นอยู่นะคะ หรือว่ามีการทะเลาะ ในเรื่องของมรดกทรัพย์สินไหมนะคะ มรดกต่างๆ เกี่ยวกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ คุณก็อาจจะได้รับแหละในส่วนของคุณนะคะ กับความยุติธรรม แต่ว่าค่อนข้างเหนื่อยมากกว่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้นะคะ เพราะฉะนั้นการเงินพึงระมัดระวังกับการจะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งจะให้ใครสักคนหนึ่งหยิบยืมเงินเนี่ย คุณต้องพิจารณาให้ดีมีสตินะคะ สงสารได้ แต่คุณต้องมองทุกอย่างตามความเป็นจริง หากใครไม่มีสัจจวาจาที่แน่ชัดนะคะ คุณก็หลีกเลี่ยง การที่เราไม่ให้ใครยืมไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ อันนี้ บอกในความเป็นจริงเนาะ ถ้าคุณให้ยืมแล้ว คุณต้องทำใจรับได้ว่าถ้าเขาไม่มีสัจจวาจากับคุณนะคะ คุณจะไม่เสียใจ ถ้าคุณรับแบบนี้ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณรับไม่ได้ก็เบรกตัวเองไว้ค่ะเนาะอาจจะช่วยด้วยวิธีการอื่น จะได้ไม่สูญเสียความสัมพันธ์กันไปนะคะ อันนี้แนะนำในมุมของอ้อนเนาะนะคะ แล้วเราก็ในส่วนของการเงินนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ คุณเจอวิบากกรรมมาเยอะนะคะ ค้าขายตกต่ำยอดตกมากๆ ทุกหลาย ๆ อย่างมัน drop ลงไป เดี๋ยวมันจะฟื้นขึ้นมาค่อยๆ ฟื้นบวกกับ คุณมีพลังใจ คุณมีกำลังใจที่จะโฟกัสอยู่ที่งานอยู่กับการเปิดช่องทางใหม่ๆ กับรายได้ใหม่ๆของคุณด้วยนะคะ เพราะนั้นขอให้คุณยิ้มรับความมั่งคั่งความร่ำรวยมันจะเป็นของของคุณ มันอาจจะช้าหน่อย แต่มันมาถึงคุณแน่นอน แต่คุณต้องศรัทธากับความขยันศรัทธาในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แล้วอย่าไปโฟกัสกับความชั่วร้ายเลยนะคะ ให้เรามองมุมบวกนะคะ ในวิกฤตย่อมมีโอกาสที่สวยงามที่ยิ่งใหญ่แอบแฝงมาให้กับคนราศีกุมลัคนากุมนะคะแล้วก็ต่อมานะคะ ถ้าเกี่ยวกับ ในเรื่องของสุขภาพบ้าง ช่วงนี้หงุดหงิดง่ายเนาะโมโหโทสะนะคะ เกรี้ยวกราดมากเหวี่ยงวีนมากนะคะ มีปัญหาเรื่องภายในระบบภายในต่างๆนะคะ ทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะเอาตรงเขาเรียกว่า ภายในก็คือเกี่ยวกับมดลูก อวัยวะสืบพันธุ์อะไรพวกนี้ให้ระมัดระวังโรคติดต่อนะคะโรคติดต่อจากเพศสัมพันธ์หรือว่า เป็นลักษณะของ ความโมโหโทสะนะคะตรวจสุขภาพหน่อยก็ดีเนาะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ดูจากหน้าไพ่ขึ้นมาหลายๆคนเนี่ยอยากจะดูแลตัวเองขึ้น อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่า The Devil คือหมกมุ่นอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนลืมที่จะดูแลตัวเองนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ดีมากๆที่คุณจะลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ทานอาหารเสริมมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้นเพื่อให้อยู่ในจุดที่ดูดีและแข็งแรงนะคะ อาจจะเป็นการออกกำลังกายเนาะ active มากขึ้นนะคะ ปล่อยวางกับเรื่องราวที่มันทุกข์ใจแล้วมาสนใจตัวเองมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นสุขภาพจะแข็งแรงใครที่ป่วยนะคะเรื้อรังมานานมากๆนะคะตรวจหาวิธีการรักษายังไงก็ไม่เจอวินิจฉัยยังไงก็ไม่เจอ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปค่ะ มันเกิดจากความเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่า อะไรที่มันมองไม่เห็นนะคะ หลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวมันจะยุติสิ้นสุดกันไปนะคะกลายเป็นว่าสุขภาพก็เริ่มจะแข็งแรงขึ้นนะคะ หมดทุกข์หมดโศกแล้วของคนราศีกุมลัคนากุมส่วนความรักบ้างนะคะ เดินเต็มๆจ้ะเรื่องนี้จุกสุดๆนะคะ พูดไม่ออกใช่ไหม The Devil นี่คือแบบ ส่วนใหญ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ มาในรูปแบบของคู่รัก มาหลอกลวงมาทำให้คุณรัก แล้วก็จากไป นะคะ แถมเป็นความสัมพันธ์ความรักที่ไม่เปิดเผย เจ็บสุดมากนะคะ ราศีกุมแต่คุณเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ The Devil ปีศาจร้ายนะคะ อสูรร้าย อสูรอยู่ตรงเนี้ยนะคะ หรือคนที่เข้ามาเนี่ย มาเพื่อเซ็กอะมาเพื่อการมีเพศสัมพันธ์ หรือว่ามาฉาบฉวยผลประโยชน์ แต่ว่าไม่เยียวเหมือนไม่รับผิดชอบอะไรในชีวิตของเรานะคะ คุณเผชิญกับวิบากกรรมทางความรักมาอย่างยาวนาน เป็นรักๆเลิกๆหรือว่าแฟนเก่าคนเก่านะคะ ไม่หายไปจากชีวิตของคุณนะคะ ยังวนเวียนอยู่กับการทำวิธีการอะไรผิดๆนะคะ เพื่อที่จะเป็นการควบคุมครอบงำคุณเอาไว้นะคะ แต่ว่าด้วยตัวคุณนะคะมองว่า ในสถานการณ์ความรักถ้าเป็นของคนโสด แฟนเก่าคู่รักเก่ายังวนเวียนค่ะ แต่ด้วยความไม่ปรารถนาดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือร้ายนะคะ แล้วคุณรู้ตัวด้วย คุณได้แต่เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มันจะผ่านพ้นกับเรื่องราวพวกนี้ไปได้ อุปสรรคพวกนี้ไปได้นะคะมันจบมันยุติแน่นอนด้วยความแข็งแกร่ง ด้วยความเข้มแข็งของคุณนะคะ เหตุการณ์ทางความรักนี้ทำให้คนราศีกุมคนโสด ไม่ไว้ใจใครแล้วนะคะ รักตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณอยาก move on คนโสดนะคะ หลังจากที่หลุดจากความเป็น the devil นะคะ ปัญหารักเดิมๆ ปัญหาเก่าๆนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้คุณเป็นพลังงานใหม่ สัญญาณของการได้เจอเนื้อคู่ ชีวิตของคุณนะมันเจอมรสุมมามากพอแล้วอะนะคะคลื่นทะเลที่มันแรงมากๆ คุณกำลังจะผ่านพ้นไปเข้าสู่ความสงบของชีวิตนะคะ คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามามอบความรักที่สวยงามที่อบอุ่นที่เต็มไปด้วยความจริงใจนะคะ อาจจะทำให้คุณน้ำตาลื้นหรือปลื้มปิ่มได้นะคะ คนคนนี้นะ สัญญาณของการเข้ามานะคะ เป็นใครนะคะ อาจจะเป็นในรูปแบบของการงานหรือคนที่เดินทางบ่อยนะคะ รูปร่างหน้าตาดีค่ะ แล้วก็คุณสมบัติในเรื่องของฐานะการเงินหาเงินเก่งมากๆเลยนะคะ อาจจะมาจากครอบครัวที่อบอุ่น หรือว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อย เป็นคนที่เปิดรับฟังคุณได้ทุกเรื่องในการมาของคนคนนี้เขามาเพื่อเป็นของขวัญให้กับชีวิตของคุณ หลังจากที่คุณเผชิญกับมรสุมทางความรักมาอย่างยาวนาน คุณเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ ต่อไปคุณคู่ควรกับความรักที่มันดี คู่ควรกับคนที่เขาพร้อมจะใช้ชีวิตกับคุณจริงๆนะคะ อยากจะบอกอย่างหนึ่งกับคนราศีกุมลัคนากุมว่า อย่าลดคุณค่าตัวเองเพียงเพราะใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่รักเรา คุณผ่านอะไรมาเยอะมากมายนะคะ คุณมีความแข็งแกร่งมาก เกินกว่าที่คุณจะกลายเป็นตัวเลือกของใครสักคนหนึ่ง ต่อไปเนี้ยขอให้คุณลุกขึ้นมาเป็นผู้ที่เลือก ไม่ใช่คนที่ถูกเลือก ต้องเลือกนะคะ เลือกคนที่มันดีกับคุณ เลือกคนที่เขาพร้อมจะไปกับคุณจริง ๆ เลือกคนที่เขาเป็นผู้ให้นะคะ ไม่ใช่เป็นลักษณะของการเข้ามาฉาบฉวยผลประโยชน์นะคะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่มันสวยงามนะคะ ส่วนวิบากกรรมทางความรักนะคะ ให้มันจบกันไปนะคะ มองแต่ภาพข้างหน้าดีกว่าว่าแสงสว่างของพระอาทิตย์เนี่ยมันสดใสมากๆนะคะ มันสดใสเหลือเกิน คุณจะมีความสุขมากๆ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่มันโรแมนติกนะคะ แล้วการเข้ามาของคนคนนี้มันอาจจะเป็นเหมือนน้ำมาชโลมใจคุณนะคะทำให้คุณมีกำลังใจทำให้รู้ว่าชีวิตต่อจากนี้คุณจะอยู่เพื่ออะไร คุณจะทำอะไรต่อนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าให้ราคากับเรื่องราวเดิมๆ คนที่เขามาถ่วงชีวิตของคุณเอาไว้ อันนี้เขาไม่คู่ควรที่จะอยู่กับคุณนะคะ คุณเหมาะที่จะอยู่กับคนที่เข้ามาแล้วสร้างความร่ำรวย สร้างชีวิตดี สร้างน้ำการมีคุณค่าให้กับตัวคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดินหน้านะคะ คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ กับคนที่เขารักคุณจริงๆ และคุณก็รักเขาด้วย พูดมาขนาดนี้มาดูเขาเป็นใครนะคะ อาจจะเป็นคนราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก มีชาวราศีมังกรลัคนามังกรธาตุน้ำขอโทษค่ะธาตุไฟธาตุไฟคือเมษสิงห์ธนู ในการเข้ามาของคนคนนี้นะคะ พิเศษมากๆ มาให้กำลังใจคุณนะคะเป็นลักษณะของน่าจะเป็นคนรู้จักกันผ่านๆนะคะ แต่ไม่สามารถจะดำเนินความรักได้เพราะด้วยตัวคุณติดปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง แต่ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เขาจะมามอบความรักให้นะคะ เพราะฉะนั้นรักครั้งนี้คือรักที่มาเป็นน้ำชโลมใจให้กับคนราศีกุมลัคนากุมนะคะ ปล่อยวางนะคะ กับเรื่องราวเดิมๆ ให้อภัยตัวเองและให้อภัยเขาคนนั้น คุณก็จะได้รับความรักที่เหมาะสมสวยงามนะคะ ไพ่สี่ดาบ คุณเรียนรู้ที่จะทำสมาธิอยู่เนาะ คุณเรียนรู้ที่จะปล่อยวางนะคะ ท่ามกลางความรู้สึกที่มันเจ็บปวด แต่คุณกำลังข่มใจตัวเองกำลังแข็งใจตัวเองอยู่นะคะสามดาบมันทรมานเหลือเกินนะคะ รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรแหละ แต่ว่า แผลมันยังเยอะอยู่อะนะคะ มันก็ต้องย่อมใช้เวลากับเรื่องราวของพวกนี้ แต่สุดท้ายนะคะ สิ่งที่สวยงามมันจะเกิดขึ้น แสงสว่างของพระอาทิตย์ใบนี้นะคะ เป็นรางวัลชีวิตของคนราศีกุมลัคนากุมค่ะเนาะขอให้คุณโชคดีนะคะ คนโสด ส่วนคนที่มีคู่หรือว่าคนที่ดูดูกันอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้รู้สึกว่าเหนื่อยหนักนะคะ ยากที่จะเข้าใจ มันเป็นความรักสามเศร้า The Devil คือรักซ้อน รักที่ไม่เปิดเผย ความรักที่มีใครสักคนหนึ่งอ่ะเข้ามาแบบคบกับคุณอ่ะ แต่เขามีความลับอยู่ มีอะไรที่เป็นเบื้องหลังการมีครอบครัวนะคะ อาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ ความจริงมันเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะนั้นในความรักของคุณนะคะ มันเป็นความรักที่พังพลาดความรักที่รู้เท่าไม่ถึงการ นะคะ ในความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ คุณอยากหลุดออกจากบ่วงกรรมทางความรัก คุณอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากอยู่กับตัวเอง อยากมีสมาธิกับการทำงาน หรือว่าสร้างพลังให้ตัวเองขึ้นมานะคะ แต่เขาคนนี้ไม่ยอมเนาะ ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ ไม่ได้ดูแลอะไรคุณเลย แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณแบบออกจากความสัมพันธ์ เพราะนั้นมันยืดเยื้อมานานนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรทางความรักนะคะ เจ้ากรรมนายเวรใหญ่ด้วย ปลดปล่อยค่ะด้วยการแผ่เมตตา ด้วยการปล่อยวาง ด้วยการให้อภัยกัน หรือว่าหันหน้ามาคุยกันก็ได้นะคะ พูดคุยกันดีๆ แล้วทุกอย่างมันจะหลุดแล้วค่ะ จะมีการปลดล็อกแล้ว 6 ดาบคือการคลี่คลายนะคะ คุณจะเดินหน้าอย่างเดียว หลุดพ้นออกจากความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic มากๆ หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่เปิดเผย คุณรับไม่ได้นะคะ มันเป็นความรักที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว หรือเขามีแฟนอยู่แล้วนะคะ แล้วเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์กับคุณนะคะ เจ็บ เกินจะเข้าใจเนาะของคนราศีกุม แต่ว่าได้เวลาที่คุณจะรักตัวเองค่ะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเนาะหลังจากที่เคลียร์ในเรื่องของผลประโยชน์ ในเรื่องของ ปัญหาภายในครอบครัวอะไรต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนะคะ บวกกับจะมีคนเข้ามาด้วยนะคะ มาเป็นลักษณะของน้ำชโลมจิตใจให้กับคุณ ได้พบกับความรักใหม่ๆ ที่มันมีพลังที่มันสดใสมากขึ้นนะคะเนาะเพราะว่าคนถ้าเป็นคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะคะมีแต่เอาปัญหาต่างๆ มาให้กับคนราศีกุมนะคะ เกินจะเข้าใจเกินจะทนละนะคะ ไปกันสักทีนึงเนาะทางใครทางมันนะคะ ต่างคนต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่กันแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นของคนราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในเดือน มิถุนายนปี 2564 นะคะ ก็ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ กับดวงความรักค่ะ สวัสดีค่ะ